นะครับเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู ต้นอินทผลัม ที่เอาหน่อเล็กออกนะครับเป็นสายพันธุ์ จาวิทตัวผู้นะครับท่านผู้ชม
ออกให้ลึกนะครับ โคนของหน่ออยู่ลึกจริงนะครับสายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์จาวิ
หลังจากที่เอาหน่อเล็กออกนะครับ โดยตัดโคนก้านใบออกนะครับ แล้วก็เอาตอของหน่อเล็กออกให้หมดนะครับ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เศษๆนะครับก็ยังไม่ เห็นนะครับหน่อ เล็กขึ้นมาใหม่นะครับอาจจะมีบางจุดนะครับขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า หลังจากที่ เทยานะครับยา ป้องกันด้วงแล้วก็ ยาป้องกันกับกำจัดเชื้อรานะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาดูว่า หลังจากที่เอาหน่อออกนะครับหน่อเล็กออก แล้วก็เทน้ำยาป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับใส่นะครับบาดแผลตรงจุดที่เอา ตอของหน่อเล็กออกนะครับแล้วก็ ยาป้องกันและกำจัดด้วงนะครับแล้วก็แมลงนะครับ ว่าจะมีตัวด้วงนะครับ มุดเข้าไปวางไข่หรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีตัวด้วงมุดเข้าไปวางไข่ต้องโดนยาแน่นอนนะครับ เพราะกลิ่นของ ที่เกิดจากนะครับบาดแผลของหน่อนะครับก็จะเรียก ด้วงนะครับโดยเฉพาะด้วง หัวมะพร้าวเข้ามาวางไข่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูนะครับว่า มีด้วงเข้ามาตายอยู่ใน ซอกของก้านใบไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องเปิดดูนะครับเพราะว่า ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ที่มดเข้าไปตายอยู่ในระบบรากนะครับ นี่ก็เจอหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ มดลงไปนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้ามุดเข้าไปนะครับ ก็จะโดนยานะครับ ที่เทราดเอาไว้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ครับ จุดนี้นะครับเห็นหนึ่งตัวนะครับ มาดูจุดนี้บ้างนะครับ อีกหน่อนะครับที่เอาออกนะครับหน่อเล็กนะครับ ถ้ามุดลงไปนะครับเพื่อที่จะวางไข่นะครับ ก็ต้องโดนยาแน่นอนนะครับ เจอหนึ่งตัวนะครับมุดลงลึกมากนะครับ นะครับ ถ้าโดนยานะครับตายนะครับท่านผู้ชมไม่รอดนะครับ สำหรับด้วงงวงมะพร้าวเป็น ด้วงนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ทำลายต้น นะครับต้นอินทผลัมหรือว่าพืชตระกูลปาล์มให้ยืนตายทั้งต้นได้นะครับ แค่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูทางด้านนี้บ้างนะครับ ก็ได้มาสองตัวแล้วนะครับ นี่ก็คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เอา หน่อเล็กออกนะครับแล้วก็ได้เทราดยาไว้นะครับ ก็ยาผสมกับ สองชนิดนะครับเป็นยาฆ่าด้วงนะครับแล้วก็ยา ป้องกันจากแมลงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยาป้องกันจากเชื้อรานะครับ พอจะมุดลงไปนะครับลักษณะ หัวดักลงไปนะครับ หันแต่ก้นขึ้นมานะครับลักษณะ ด้วงนะครับที่มุดเข้าไปวางไข่นะครับ อันนี้เขาก็อีกหนึ่งตัวนะครับ หัวขาดนะครับลงลึกมากนะครับนี่ครับ กำลังจะ บินพอดีนะครับก็ตายนะครับ ก็สามตัวแล้วนะครับ โอ้ยเห็นตะก้นนะครับตัวนี้นะ ลงลึกมากนะครับ หัวขาดเลยนะครับ นะครับ ได้มาสี่ตัวนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ที่เท ยานะครับยาสองตัวราดลงไปนะครับ ใน โคนของหน่อ เล็กๆนะครับ ที่เอาออกนะครับที่เกิดจาก ซอกของก้านใบกับลำต้นของ ต้นอินทผลัมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ หน่อนะครับก็ออกจากซอกก้านใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าซอกของโคนก้านใบนั่นเองนะครับที่เชื่อมกับต้นแม่นะครับนี่ครับ ก็ได้มาสี่ตัวนะครับ ที่มุดลงไปวางไข่นะครับถ้าไม่ทายานะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับต้นนี้นะครับที่เอาหน่อเล็กออกนะครับ ผมว่ามุดเข้าไปวางไข่เรียบร้อยนะครับ นะครับถ้าไม่ฉีดพ่นยาหรือว่าราดด้วยน้ำยานะครับ นะครับสี่ตัวนะครับ ที่ตาย คา ต้นนะครับหรือว่าคา จุดที่เอาหน่อออกนะครับที่เทน้ำยาราดไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับว่าใช้ยาอะไรนะครับในการ เทราดผสมกับน้ำยาป้องกันเชื้อรานะครับอันเป็นน้ำยาฆ่าด้วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ยาป้องกันกำจัดแมลงทั่วไปนะครับ อันนี้คือ ตราม้าบินนะครับก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาหลายท่านนะครับว่า ใช้ยาอะไรนะครับก็ มาลงคลิปให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับว่าคือตัวยาอะไรนะครับที่กำจัดแมลงแล้วก็ด้วงนะครับ แล้วก็อีกตัวยาหนึ่งนะครับ ครับเป็นยา ยี่ห้อ โพลีเทคนะครับของไบเออร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ป้องกันและกำจัดแมลงนะครับ โดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ชื่อตัวยานะครับ เบต้า ไซโฟทริกนะครับ หรือไซโฟทรินนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่านไม่ผิดนะครับ ครับ เป็นยาป้องกันและกำจัดแมลงนะครับ ก็เป็นเคมีทั้งสองนะครับ อันนี้คือตัวยานะครับที่ กำจัดด้วงนะครับหรือว่าป้องกันด้วงหรือแมลง ทั่วไปนะครับท่านผู้ชมสองตัวยานี้นะครับมาผสม ที่รวมกันนะครับ แล้วก็มาฉีดพ่นหรือมาเทรด หรือว่าเทราดเลยนะครับสำหรับ ที่มีบาดแผลนะครับ เกิดจากแยกหน่อออกนะครับหน่อเล็กที่ไม่ต้องการหน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ รวมทั้งนะครับฉีดพ่นใส่โคนลำต้นนะครับ เมื่อ ตัวด้วงนะครับมุดเข้าไปที่จะวางไข่นะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ ระบาดนะครับเพราะว่าด้วงต้องการวางไข่นะครับ ในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องด้วงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วงแรดหรือว่าด้วงงวงมะพร้าวนะครับ และก็แมลงอื่นๆนะครับ เข้ามารบกวนการเจริญโตของ ต้นอินทผลัมนะครับ โดยเฉพาะด้วงงวงมะพร้าวนะครับถ้าเข้าไปวางไข่นะครับ ในลำต้นถ้าเอาไม่ทันนะครับ ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมยืนต้นตายเลยนะครับ ก็มา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่า ใช้ยาอะไรนะครับในการกำจัดด้วงและแมลงนะครับที่ได้ผลดีนะครับตามที่ผมได้เคยใช้มานะครับได้ผลดีนะครับนะครับ ตาย เรียบร้อยนะครับ สำหรับด้วงงวงมะพร้าวนะครับ ที่เข้าไปวางไข่นะครับ ใน จุดที่มีบาดแผลนะครับ ที่ส่งกลิ่น หอมนะครับที่ด้วงชอบนะครับเข้าไปวางไข่ได้ รวดเร็วมากนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ ด้วงงวงมะพร้าวนะครับ วางไข่แล้วนะครับ อาจจะหนีไปนะครับ นะครับ หรือว่าเจาะเข้าไปในลำต้นนะครับที่ มีเนื้อที่อ่อนนะครับที่สามารถเจาะเข้าไปได้นะครับโดยเฉพาะรูของด้วงแรดนะครับที่เจาะไว้เดิมอยู่แล้วแล้วก็หนีไปนะครับก็มุดเข้าไปวางไข่ได้นะครับถ้าพบด้วงแรดนะครับเจาะรูเข้าไปเราก็เอาน้ำยานะครับสองตัวนี้เทเข้าไปนะครับในรูนะครับ ก็ ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ไม่สามารถที่จะวางไข่ได้นะครับสำหรับด้วงงวงมะพร้าวนะครับเมื่อโดนตัวยานะครับก็จะตายอยู่ในรูนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปให้ ท่านผู้ชมดูหลายคลิปที่ผ่านมานะครับก็ได้ผลดีนะครับ ท่านผู้ชมก็นำไปใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตาม โคนต้นฉีดพ่นนะครับ หรือว่า ช่วงที่แยกหน่อออกนะครับก็จะมีบาดแผลนะครับก็ใช้ผสมแล้วก็เทราดได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ นะครับเรียบร้อยนะครับ